<coughs> สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็มี แอล สามสี่ศูนย์แปด เข้ามาใหม่สองคันนะครับ สวยๆเลยนะครับสองฝั่งนี้ อุปกรณ์ครบนะครับ ใครหาอยู่ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวพาไป มาดูรถ แอล สามสี่ เก็บสภาพนะครับ อันนี้เราเก็บสภาพให้สวยๆเลยนะครับ สีสันอันนี้เปลี่ยนราคาให้ใหม่นะครับยางดีสี่เส้น เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้รถลูกค้ามาสั่งจองตามสภาพแล้วเก็บสภาพให้นะครับ แถมท่อหนึ่งใบนะครับ กระจกไฟ อุปกรณ์แต่งครบนะครับ มีสปอตไลท์ แอล อี ดี สองหลังนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ คันนี้ราคาหนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้าเก็บสภาพเอาประมาณนี้นะครับ สั่งจองได้นะครับ รุ่น แอล สามสี่ เรามีหลายคันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถในร้านต่อนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Yanmar อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สีเดิมๆสวยๆ ยังไม่ทันล้างนะครับ ผานก็ใบเต็มนะครับ ผานห้าใบเต็มๆนะครับ เช็คเปลี่ยน อ่า เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เก็บโรคเก็บซึมคันนี้ ราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ล้อนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ ยังไม่เช็คสภาพ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ ยางหลัง ก็สวยนะครับ ผ่านตาช้างนะครับ ผ่าน พันห้าตาช้างนะครับ เก็บสภาพบวก สองหมื่น นะครับ สามแสนหก เก็บให้สวยๆเลยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่งด้วยครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี หกศูนย์ นะครับตัวนี้ รถสวยๆเลยนะครับ ยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเดิมๆเครื่องดีนะครับตัวนี้ รถสวยเกรด A รถเกรด A นะครับ สีสันสวยๆหลังคาก็ไม่มีแตกนะครับ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ด้านหน้ากับผานห้า ตาช้างผาน อ่า ผานก็สวยนะครับ พอดี ยังไม่ได้ขนกลับมานะครับ พวกบูทอะไรยังแน่นอยู่นะครับ พวกนี้ ท้ายก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ อันนี้เดิมๆ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ อุปกรณ์สองชิ้น สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ รถ ถือว่าเป็นรถเกรด A ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้ สวยๆเดิมๆ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ดีนะครับ เช็คสภาพ เช็คสภาพทำสีสวยๆ เก็บสภาพให้ใหม่สวยๆนะครับ นี่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เรื่องดีเกียร์ดีมากนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดู อ๋อ โทษทีแบตหมดครับ สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยว ว่างๆ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับคันนี้ มาชมคันต่อไปนะครับ เป็นยันมา อี เอฟ สี่เก้า สี่ ที นะครับ ยันมาเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แต่เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังนะครับ รุ่นนี้ อุปกรณ์คันนี้สามชิ้น เอ่อ ยังไม่เก็บสภาพ ราคาอยู่ที่สามแสน สามแสนสามหมื่นบาทนะครับ รถยังไม่ทันล้าง รถจดทะเบียนปีห้าแปด ยางก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ คันนี้ สอง สามแสน สามแสนสามหมื่นบาทนะครับ อ่า ฟังไม่ผิดแล้วครับ <laughs> อุปกรณ์สามชิ้น คันต่อไปเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ กับ ดี ไอ Special นะครับ คัน ดี ไอ Special นี่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คัน ดี ไอ ธรรมดานี่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ก็จะมีข้างหลังนี่นะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด หนึ่งคันนะครับ ยางหน้ายางหน้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็สัก ห้าหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับผ่านห้า อันนี้เครื่อง เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อ่า ฟอร์วิน ตอนนี้หลุด เดี๋ยวเช็คให้ ถ้าเช็ค โฟร์วิน ก็อยู่ที่แสนสามหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ อ่า คันนี้เป็นคูโบต้า สามสิบสี่ เหมือนกันนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคาตามสภาพแสนหกหมื่นบาทนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ เก็บสภาพสวยๆ เช็ค เครื่องเรียบร้อยให้นะครับ รับประกัน เครื่องสามเดือนนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่แสนแปด หมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ตัวรถ กับหางใบดันนะครับ ครบ เครื่องดีนะ เครื่องดีครับ อืม ตัวนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้ สันสวยๆ คันนี้เป็น อีสกิ ที เอส สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวเปล่า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ ยางหลังอยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจก็ โทรศัพท์สอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ เดี๋ยวพาไปดูรถอีกสักหน่อยนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรถ คูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องยนต์สามสูบ รถขนาด ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ตัวนี้ ก็เหมือนพวก แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ แต่ว่าตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับ ตัวรถเท่ากันหมดนะครับ อุปกรณ์มีแต่เบอร์ยางใส่ยางเล็กกว่า เฉยๆกับกำลังเครื่องยนต์น้อยกว่าครับ นี่ ยี่สิบแปด แรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์สองอีกอุปกรณ์ สองชิ้นนะครับ มี เวทถ่วงกับมีหางให้นะครับ มีผานหลังให้ราคาอยู่อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น แปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท คันนี้อุปกรณ์หน้าใบดันอย่างเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสอง นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ อย่างหน้าประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างหลังประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาชมรถ สี่สิบห้า นะครับ คันนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวธรรมดานะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้เก็บสภาพให้ พร้อมจะส่งให้นะครับวัน ส่งให้พรุ่งนี้นะครับวันนี้คิวเต็ม อืมอันนี้ผานสวยๆเลย ผานไม่ได้ทำสีนะครับ อุปกรณ์ฟืนไฟใส่ครบนะครับ ทางคาเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ นี่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการ รถเก็บสภาพสวยๆนะครับก็เราก็ จัดทำให้ได้นะครับสีทำ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับเครื่องยนต์สามสูบ ตัวนี้ก็จะเป็น เก้าเกียร์เดินหน้าครับสามเกียร์ถอยนะครับตัวนี้ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับตัวรถไปดันกับผานหลังนะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ คันนี้เป็น อี สกินะครับ T ที เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับระบบแน่นเอาใครหาอยู่เอาไปทำสวนตัดหญ้านะครับตัวนี้ใช้งานได้ เก่านอกไม่เคยใช้งานเมืองไทยนะครับรถแห้งๆสวยๆเลยคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน พร้อมกับโรตารี่นะครับขนาดเมตรยี่สิบนะครับ หรือจะไปพรวนดินทำแปลงผักนะครับอันนี้ ครับไปชมอุปกรณ์ สักหน่อยนะครับ โรตารี่นะครับโรตารี่โชคชัยนะครับสีฟ้าสวยๆเลยนะครับอืมมีสีส้มสีฟ้านะครับสีเขียว ขนาดเมตรเมตรหกสิบ ห้านะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ รับเองลดให้พันหนึ่งครับ อุปกรณ์พร้อมย้อยปั่นทุกตัวนะครับรับประกันบริษัทหกเดือนนะครับ สีสันสวยๆ ผาน ยกล่องนะครับมีหลายตัวนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับรับเอง หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย เลยนะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือมาดูรถดูอุปกรณ์ หรือสั่งจองได้หมดนะครับผานขุดมันอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ตัวใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รับเองลด หนึ่งพัน นะครับ ตัวเล็กก็ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รับเองก็ ลดให้ หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับอยู่ที่ซอ เก้าพันห้าร้อย นะครับตัวตัดหญ้าเมตรสี่สิบ เมตรสี่สิบอยู่ที่ราคาหมื่นไอ้สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับตัวเมตรสามสิบสองหมื่น สี่พันห้าร้อยนะครับขนาดเมตรยี่ อยู่ที่มือเอ่อสองหมื่นสองพัน ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า สำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับตาช้าง ตัวนี้ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ ใครหาอยู่เอาไปเข้าร่องอ้อยสีสันเดิมๆที่สวยนะครับ อ่าอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ